สบายดีพี่น้องสบายดีบุสกุสกคนเด้อเนาะก็เกินก็ขอขอบคุณ พี่ดาทางกรุงเทพเนาะเพิ่นเลี้ยงปีกเป็ดเนาะ พอน้องเทนกำลังเอ่อ มาร์กสิมาร์กเนาะพี่เนาะเฮาก็แต่ว่าแม่น้องเท็นสิมางานลาบเท่าถาเด้อพี่ ปีกเป็ดเนาะนี่ไง เดี๋ยวเนี่ยเนาะมาตำมักพริกนี่ เอาให้มันเสด็จน้ำก่อนเอามันดูนะมันเราว่ามันสิเอาแนวแนวตักก๋วยเตี๋ยวมือ อีที่บ้านี่ ใส่เดี๋ยวมันลาบเท่ากับซ้ำหนึ่งไปหน่อย แซ่บค่ะ สลายน้ำจืดค่ะ อืม พี่น้องนี่เด้อ สิผสมลาบเท่าก่อน
จับกี่ตัวอ้วน จับกี่ตัว
ตัวเดียว
เดียว
กี่กิโล
เก้า
อ่า อุ้ยเนาะน้ำลายแตกเด้
เก้าสิบสามโล
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยทางไลน์หมู่สีกินลูกชิ้นเนาะ สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกสาวข่อยมาแต่ไสวะ เฮ้ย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 เมื่อนู้นไม่ได้มีไม่ได้หวีผมมาลูก เอื้อย เอื้อย
น่ารักบ่ นั่งดีๆแม่สิพาเมื่อนี่
มาได้แค่ ตัดเท่าได้
นี่ลูกนี่กันแล้ว
เอามากินกินก่อน มาสิรับ มันตกเลยสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเป้า ไม่มีเที่ยวอะไร ทำไมไม่บอกแม่
น้องสินอนแล้วพวกกินแล้วก็ไปนอน
บอกเอ้ยว่าเบิ่งน้องไอ้เด้องูหนาหกลังอยู่อ่ะ
รับแต่แล้วฮะ
อืมมันจะร่มเห็ดเต้า
วงเวียนเดี๋ยวเงี้ยว
ด่านกับปู
แม่ก็ไม่มั้ง มาเล่นบ้าง มาเด้อพี่น้องกินลาบเท่านำกันเด้อ มาเด้อปลาลุง เร็ว เอาไปพ่อแม่นะ
อู้ทำไมใส่หัวห้อยมันก็ขักเนาะ
มันลาบแซ่บนะ
แจ๊บมันมันหักว่ามีงูหอยนะ
นี่แม่ต้องหมักได้ไหมไงแม่ทอน แม่เตี่ยตายนะก็จะลาบมา เดือดๆมีลาบเต้าอีก
อืม ไปยังนะมาเด้อมาเด้อ
ระวัง
ลาบเท้า
สิ้นลง
มาพาน้องมาลูก ก่อนออกรถใหม่นะเฮ้ย
อ๋อเป็นมันจะน้อยก็กินดิ
มันไม่ใช่หรอก
ไปเอาตัวบ่เย็นถ้าอยากได้โอที่นะ
อืมแกมแกม มาหาที่เห็นไหม
เอาตัวบ่เย็นนะลูก
เอาออกมาเลยแม่เอาน้ำมันไม่ข้างนอก
อืม
เอาไปชุบน้ำ ไปชุบกระบอกสิกิน
อีสายแดงก็ใส่บักผิกโลบนี่บ้าเนี่ย
เอาให้น้องในตัวบ่เย็นนะลูก กูได้แมวนะ
เอาตัวไหนลูกเอาน้ำเลยนะเอาไปเอาเอ้ยเอาให้แน่ เอาไปเขาไปมินเด้อ
เอาตัวบ่เย็นเด้อตัวบ่เย็นเด้อ
อย่าไปเอาคือของเอ้ยน้ำเด้อ
แน่ลูกโอซีคือกัน
เอาเชิญเชิญ แม่เมื่อวานร้อยหนึ่งเหลือยี่สิบบาท เดี๋ยวไปเอาย่างโชว์เขาเปลี่ยนชื่อกันแล้ว
ได้ไหมน้องลูก เอาเงินนี่
ดูแม่ไม่นะ
เออเอาเอา มากินเด็กน้อย
สิไปคลิปจังไดยังบ่ทันละถ่ายคลิปซับ
ไป ไป
ไม่ได้ว่าเด็กเด็กและบ่าวเลย
ยังเลย
เด็กไง
เออเอาโลดย่างพ่อ
มันหอยย่างเนาะ
เอาหยัง เอาเงินให้แน่พออย่างไรเงิน
บ่ต้องเอาก็ตามลูก ได้เงินอยู่หอนี่ไปไปแล้วไหม เอาไปเอาเงินกระเป๋า
จักคนหาเงินได้เมื่อจักบาทเพียงไว้บอกก่อนนะ เงินเงินพ่อแม่นะ
เอาบ่เดี๋ยวนี้ ไปสิเอาน้ำจิ้มไหม
เออเอาโลดเอาไล่เอา
ก็เอาออกน้ำจิ้มไป นี่ได้น้ำจิ้มไป
ยังขึ้นปะ
นั่งลงลูกนั่งลงเจ็ดสิบ
พี่พี่ดาโอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออมันหายไก่
ให้พ่นพี่ฮะไม่ให้ไก่
นี่นี่ให้อ้วนนี่
เออ
เร็วให้มัน
ปึ๊บเปิดเดี๋ยว
ตอนแรกที่อยากกินต้มไก่
สว่านี่ให้มัน
นี่นี่เฮ้ยนี่
สิบเจ็ดเลยเนาะ
ไล่เบิ่งเด้อนี่เด้อ
ให้มัน
นี่นี่นี่
เออสิบเจ็ดใช่
นี่อันบ่อันนั้นมาใจ
อันนี้เก้าพัน
ก็ได้เอาเงินมาใส่
โอ้
นะเงินขากูไปเอาเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าใบใหม่ๆนี่
ขอบคุณคุณแม่นะคะเลี้ยงลูกชิ้นแล้วก็ติด
ปิกเป็ดแต่แม่น้องเท็นน่ะ
ติด ขอบคุณอะไรเด้อ
สิกินลาบเท่าเด้อพี่ดาเด้อ
เอายังสามพัน
มามากินข้าวกันได้คุณแม่เด้อคุณแม่ทุกๆคุณแม่เด้อ
มาเด้อจ้าหมดจอมากินกันเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
แม่ไม่รู้อีบ้า ว่าเงิน
นี่นะก็ได้ให้น้องสลาบนไหลเบิ่ง
สี่สิบพัน
เออไล่เด้อ
คนละสาม
เอาเลยลูกไล่คือบอกเอากินเลยนะ
ร้อยร้อยมากินแล้วแม่
สามสิบห้ากับสามสองสามพัน
มามากินเขาไปกินเลย
ก็ลองหวย เอ้า เดี๋ยวมึงรีบจ่ายให้อาด้วยดิ
แม่เอ้ยแกให้ร้อยไปกินเลยนะ ไปนั่งกินอยู่ใน
เขาจิไปเฮ็ด
เขากินไม่ได้ลูก
ลาดเท้าไปเอามาเศร้าพี่น้องเอ้ย
ไป
น่ากินลูกปลาดาอยากเห็นลูก
ไปกับเจ๊สายแดง
เขาไปนั่งกิน ปลาดาเลี้ยง เจ้าอยู่ไปนั่งกินเนาะปลาดาได้สิเห็น
อืม
ไอ้โน่ไม่ใช่จ้ะ
จาก
ไปเอาแล้วแม่น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มทงนะ
แม่ลูก
เอาทงมาถอกเอาเชียเป็นขวดก็ได้นะ
ดีพี่น้องเอาเป็นขวดหรือเป็นทง
โอ้ยเยอะใช่เดี๋ยวมันมัน
อ้าว
กินจนนะ
ฮะ
กินด้วย
กินแล้ว พอ
อันนี้เนาะจะมีใช้เป็นไทยไทยเด้อ
เออ ไอเทนมันนะแม่
ใหม่ดีกว่าโอ้ยบ่ใหม่ดอกเลียนไปเลียนมา
โทรศัพท์ประเทนลูก
เออบอกว่ามันกินน้ำลัง
มากินกันโลดนะ
อืม มันโอเคก่อน
กินเลย
บอกเอาตัวไปทงตัวไปทงก็มีให้
ขอบคุณประดาลาเด้อเนาะ ที่เลี้ยงลูกชิ้นแล้วก็เครื่องดื่ม
ปีกเป็ด
อันนี้เนาะ
ปีกเป็ดเนาะขอให้พี่ดาสวยๆรวยๆเด้อ แต่หนูว่าสงสัยจะไม่พอเครื่องดื่มเด้อ
เอาเข้าใกล้ๆกันลูกเลยนะเข้าไป
คุณคนได้ข้าวสวยมาเด้อค่ะ
อืมเคยแหละซัมเมอร์
อืม
พอลงเท่งกับเบียร์
เจ้าเอ๋ยเอาหยัง
พี่ดาเบียร์ก็ไม่แพงหรอกกระป๋องละสามสิบห้าบาท
เออเข้าไปอัน
มินิ
อืม
อย่ามาพี่ลูกให้ง่ายเขานั่น
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปเลยไปเลย
เอ๊ะ
กินเลยกินเลยเขากินให้บอซินเบิ่งอืม
โอ้ยไก่
เดี๋ยวสิเบิ้งให้ดอกกินเลย
ใช้บังคับได้ซะปูนไปเปิดพัดลมแอร์แอร์ไปอย่าไปใกล้เตาเลยลูก
สบายดีป่ะ
ลูกซิ้น กินลูกซิ้นก่อนเพราะ ย่างปิดเป็ดบัทันซุกพี่น้อง
เออ
ปูนไปดังทางไอโน่พูดเด้ไอเทน
ก่อน
ก็ทางไอโน่นะ แยกอีหยังติดศพมึงนะบอกคือเบะอยู่ เอา
มาหกที่ซบ
ยังลูกสน
มาโคกบอมันหอยศพนะ
เจ้าก็อยากลูกชิ้นมันไม่กินหรอก
มาโคกคือมาขา มันสิบสี่
หาสี่หาสามบ่
อืมมึงยังยังมือเหอะ
อีตานี่ลงแต่สิบสามอีตานี่ลงแต่สิบสาม
หัวห้องเหี่ยก็สิบสามเนาะ
น้องอยากซน
อู้
ส้นกับน้องนะลูก
เดือนถือจานหาพันไหน
ตอนจะไปแม่แม่ไม่ได้กินเลยเด้
ซน
มินส้นแน่
ดูด้านไหนดูด้านไหน
อย่าไปเห็ดเอื้อนะลูก
มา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 
ส้นแน่ลูกส้นแน่
กะยาเอ้ยบ่ซนกะยา
มาต้นคอนเทนต์อยู่มา
ชนกับป่าเด้อ
อืม
เรื่องในประเทศได้ไหม
ชนกับป่าเด้อ
ปลา ปลาหำบ่มี ปลาหำบ่ ไปนั่งลูกไปนั่งตั้งลูก ในการกินเนี่ย กินกินน้ำสิสิ
ห้องอ้อยเด้ห้องอ้อยเด้ ห้องอ้อยอยู่ใช้
ใจหอยกิน กินได้กินน้ำเนี่ย
ห้องอ้อยนี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวนี้
ไปจีเห็ดนั่นน่ะ ไหนอะลูกเอ้ย
ปวดออกดิกูหัวแอกแอกเลย
กินไว้เด็กๆกินบุบบัมบุบบัมเขาเลยเออ
เอา
จุบจับจุบจับเขาเลย
เดี๋ยว
ลุบลับลุบลับเร็วๆสู้อิ่มบ่สู้ไปแบบปัง สู้ได้กินหยัง คือหอนบ่อยากบ่หิวยังเที่ยงแล้วกัน
อย่าบังออนมอมนะ
ก็อยู่ว่าม่วงน้ำตกขาหมูกับบ่แม่น
มึงอยู่ก่อนนี่จ้ะ เสาในหันบ่
อัน เขาเพื่อนดีบอกพอมึงแบกเพื่อนดีบอก
จับมันมาลำลัง
แล้วห้องอ้อยห้องอ้อยตัวนี้นะ ห้องอ้อย
ไปลาพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี